หลายคนเชื่อว่าน่าจะเคยมีประสบการณ์เวลาที่ออกจากบ้านมาแล้วลืมกุญแจ
ครับ
ทำยังไง ถ้าเป็นพี่โจทำยังไง
เออ โอ้โฮอาจจะต้องตามช่างเลยนะ เพราะว่าเข้าบ้านไม่ได้อะเออ
<laughs> ตามช่างหรือตามคนในบ้านใช่ไหมเพื่อมาเปิดประตูให้แต่สาวจีนรายนี้เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องง้อใครเลย
ครับ
เพราะเขาเตรียมวิธีการมาแล้ว และวิธีการของเธอบอกเลยว่าเป็นการเข้าบ้านยังไงให้โลกจำครับ
โอ้โฮ
สนใจลองวิธีนี้สักหน่อยไหมฮะ
ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะ ผมบอกเลยนะ
และอย่าทำตามด้วยเดี๋ยวถ้าติดมาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่หนักกว่าเดิมเลยนะคุณผู้ชมครับ
เอ อ
คือสาวรายนี้เป็นสาวจีนที่เขาอยู่ที่มาเลเซีย
ครับ
เขาบอกว่าเป็นปัญหาที่เธอเจอบ่อยมากๆ
อ้าว
คือเธอลืมกุญแจเข้าบ้านบ่อยไง
แล้ว
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยคือแบตมือถือของเธอหมด
ครับ
จะโทรหาพ่อโทรหาแม่ก็ไม่ได้
ก็เลย
ก็เลยต้องใช้วิธีการนี้ แต่วิธีการที่เธอใช้เนี่ย เธอบอกว่าเธอเคยฝึกมาแล้ว
อ๋อ
เธอเคยฝึกมาก่อนหน้านี้แล้วว่า ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก เธอจะใช้วิธีการแบบนี้ในการเข้าบ้าน เธอฝึกมาถึง2รอบด้วยกัน
อืม
จนกระทั่งรอบที่3 เธอก็ลืมกุญแจอีกเหมือนเดิม
ครับ
ก็เลยต้องเข้าบ้านโดยใช้วิธีการแบบนี้นะคุณผู้ชม แต่อย่างที่บอกนะฮะ เธอไม่แนะนำนะ ให้ใช้วิธีนี้ เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทำได้อย่างที่พี่โจบอกเลย และถ้าบางคนเข้าไปแล้วหัวติดไปเนี่ย
ครับ
โอ้โห หรือผิดจังหวะนิดเดียว อาจจะเกิดอุบัติเหตุหนักขึ้นมากว่านี้ ถึงขั้นเจ็บตรงเจ็บตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเลยนะฮะ
เนาะก็ผมไม่แนะนำนะก็คือที่เอามาให้ดูเนี่ย
ไม่แนะนำนะ
น้องเขาก็อาจจะโชคดีที่ว่าเขาตัวเล็ก
ใช
ก็เล่ยลอดไอ้รูไอ้ช่องนี้ไปได้แต่ว่าถ้าเกิด
ไม่แต่ช่องตรงนี้มันรู้สึกจะใหญ่กว่าช่องอื่นเล็กน้อยด้วย
ต่อให้มันใหญ่กว่าช่องอื่นก็เหอะนะฮะ แต่ว่า
แต่ก็ไม่ควรทำอยู่ดี
ไม่สนับสนุนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดติดเข้าไปแล้วปัญหาเนี่ย ถ้าเกิดหายใจไม่ออกหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดไม่มีคนมาเจออ่ะ
อุ้ย หนักถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ
มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ